เฮ้ยบีมเขาออกมาหาเราด้วยอ่ะ
ไอ้เงี้ยพี่เขาแต่งเหมือนมาก
เฮ้ยท้าเขาได้อ่ะ บีมเขาออกมาดูเราอีกแล้วอ๋อนั่นเขาดึงเชือก สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่คีรีมันตากาญจนบุรีนะครับ ที่นี่เขาจัดงานสงกรานต์นะครับ มีปาโป่งมีสาวน้อยตกน้ำแล้วก็มีบ้านผีสิงด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันบรรยากาศงานเป็นอย่างไร ที่จอดรถ กว้างใหญ่ไพศาลนะร้านเขาต้นกระบองเพชรเพียบเลยครับ โอเคเราก็เข้ามาตรงบริเวณงานแล้วครับ มีสายไหมด้วยครับ มีกาแฟขายเดี๋ยวดูเขาทำสายไหมก่อนใหญ่มากเลย โอ้ สายไหม50 บาทเพียบเลย
จะซื้อ
เราเดินไปดูบ้านผีสิงกันก่อนป่าว่าความน่ากลัวระดับไหน อุ้ยมีกองทรายด้วยของจริงไหมขอดูหน่อย หรือเป็นโฟม เนี่ยตอนนี้เรามายังไม่บ่าย 3เลยนะครับ
หรือว่าเราจะซื้อสายไหมไปกินกบเกลื่อนความกลัวดี
ตอนนี้บ้านผีสิงยังไม่เปิดนะเดี๋ยวป้าไปปลุกผีก่อน
ใกล้ยังใกล้3 โมง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ผีแต่งตัวไม่เสร็จ
โอ้มีหมาหมุนด้วย นี่ตอนนี้ยังไม่เปิดนะป๋าถ่ายให้ดูบรรยากาศก่อน มีกุมารมีเจ้าแม่ขาว สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ ตรงทางเข้าเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอกับถ่ายรูปนะ ป๋าก็เลยถ่ายบรรยากาศข้างนอกมาให้ดูแล้วกันเดี๋ยวป๋าส่งแม่กับน้องบีมเข้าไป ค่อยออกมาเล่าให้ฟังนะค่อยออกมาเล่าให้ฟังนะ ไปแล้วแม่ บีเข้าไปแล้ว
ถ้าตอนนี้เข้าไป
ไปแล้วแม่บีเข้าไปแล้วเดี๋ยวต้องออกอีกทางหนึ่งนะนี่ครับทางออกอยู่ตรงนี้ ทำไมออกมาเร็วจังอะ
ไม่มีอะไรข้างใน
แล้วเป็นไงบีมกลัวป่ะ
มีผี
กลัวป่ะ
มีผีทุกตำแหน่งเลย
แล้วเขาวิ่งมาหาเราป่ะ
ไม่วิ่ง
เฮ้ยบีมเขาออกมาหาเราด้วยอะ
ไอ้เงี้ยพี่เขาแต่งเหมือนมาก
เฮ้ยท้าเขาได้อะ บีมเขาออกมาดูเราอีกแล้วอ๋อนั่นเขาดึงเชือก
ไปแล้วหนีดิพ่อ
ผีเป็นคนดึงเชือกครับป๋าเห็นผีดึงเชือก เนี่ย อุ้ยควันออกมาแล้วตัวใครตัวมันเร็ว อุ้ยผีนางรำออกมาอีกแล้วไปเร็วแม่บีตัวใครตัวมันแล้ว เขาชอบปล่อยศพลงมาเนี่ย
น่ากลัวจริง
เป็นไงเป็นไง
น่ากลัวจริง
จริงเหรอมีผีกี่ตัวผีกี่ตัว
ถ้าเด็กๆน่าจะกลัว ผีน่าจะมี6-7 ตัวข้างในอ่ะ
แต่เขาวิ่งมาหาเราไหม
เขาก็เดินนะ
วิ่งมา
เหรอ
ไม่ถึงกันขนาดเขาไม่แตะเราแต่คือ
เฉียวตัว
อ๋อ
เขาก็มีพูด
ใกล้ๆเรา
ใช่
น่ากลัวใช่ไหม
น่ากลัว
เสียดายข้างในถ่ายไม่ได้นะจะได้เห็นบรรยากาศป๋าดักถ่ายแม่บีกับน้องบีมอยู่ข้างนอก นี่เราเข้าไปซื้อน้ำมา2 แก้วบีมอยากนั่งพักห้องแอร์เย็นๆตอนนี้ก็4 โมงแล้วครับ บรรยากาศรอบๆงาน โอเคตอนนี้เขาเปิดให้เราเล่นเกมแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปปาสาวน้อยตกน้ำก่อนเลยนี่เครื่องเล่นอย่างละ40 บาท5 ใบแถม1บีมเลือกบีมเอาอันไหนอันนี้อันนี้อันนี้ ใครจะปาก่อนใครจะปาก่อน นี่ปาให้โดนแป้นนะ ไม่โดนเอาตามบีมตามบีม ลุงคนนี้น่าจะปาลงแน่ อ้าวลงแล้ว สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด โดนแล้ว เราพลาดจากสาวน้อยตกน้ำเรามาปาป่องต่อ1 ใบ 3 ลูก เอ้า <laughs> ไอ เอาไหมเอาไหมเอาไหม ไม่โดนมาปาโป่งต่อปาโป่งมา ฮึบไม่โดน
ต้องแตกสักลูกแหละ
<laughs> ลูกดอกป่ายาก
ดอกสุดท้าย
ดูดิว่าป๋าจะป่าแตกไหม
ไม่แตกแน่นอนครับ
ตอนนี้ชิงช้าเขาวอร์มเครื่องแล้วครับเราต้องไปต่อแถว เด็กชอบเด็กชอบ bye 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 ไปแล้วแม่บีขึ้นไปแล้วโอ้โห โอ้ยสูงเหมือนกันนะ หุยแม่บีไปติดอยู่ข้างบนสุดเลยทุกคน
นี่เรามาอยู่ข้างบนแล้วนะครับนี่มองลงไปนู่นเห็นป๋านู่นเสื้อแดงๆอยู่ข้างล่างนู่น
<laughs> เมม
ถ้าอยู่ดีๆมอเตอร์มันดับอะ
เอ็ม ไม่ดับหรอก โอ้ย ดูสิมองเห็นวิวแบบว่า สวยเลยอะ นี่เราอยู่จุดสูงเลยเนี่ย เบม bye bye ป๋าหน่อย นู่นป๋า โน่ โหป๋าเห็นเป็นตัวเล็กนิดเดียวเอง
อ๋อไม่ถอยหลังกลับด้วย โอ้ทำไมมันเร็วทำไมมันเร็วอ่ะ อ๋อเขามีแบบลุกเล่นให้เร็วหน่อยแล้วแบบว่าสนุกสนาน บีมร้องเลย
โอ้ยขึ้นอีก อุ้ยมาแล้ว
ทำไมมันเร็วอย่างนี้
หัวใจตกไปอยู่ตะตุ่ม
โอ้ยเมื่อกี้มีสกรูกลับอย่างเร็วด้วย ตื่นเต้นเหรอ <laughs> บีมชอบ
นี่เราสูงเท่าภูเขาเลย
ใช่สูงเท่าภูเขาเลยครับโอ้มองเห็นวิวข้างบน สวยเลย โน่น
หมดรอบแล้วครับหมดรอบแล้ว โอ้โหแบบนั่งนานมากอะหลายรอบจัด นะบีมกิน ไอติมหลอดเอาเลยเลยครับ
กี้แอนครีม
บอกพี่เขา
Cookie and cream ค่ะ
โอริโอนั่นแหละ
ได้แล้วบีม
มาแล้วค่ะบีมถือครับ
อร่อยไหม
ต้องมีเบิ้ล
ต้องมีเบิ้ลไปกินก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อไหม
ลองชิมสิ
แม่บีอยากกินทาโกยากิครับ
อยากนั่งอยู่เนี่ยฟ้าจะกลับบ้าน เนี่ยใส่ปลาหมึกแล้วบีมชอบ
โอ้ นี่มันปลาหมึกยักษ์แห่งขั้วโลกเหนือ
คาเคน
อ๋อเขาทำเตรียมเสร็จไว้แล้ว
ใช่ ได้ไม่ช้าไง
หนึ่งกล่องได้6 ลูกครับ เราเจอนักร้องด้วยครับ มองกล้อง1 2 3 1 2 3ขอบคุณครับ ซื้อเสื้อด้วยซื้อเสื้อพี่เขาด้วย มีห่านเต็มเลย
เดินเข้าไปใกล้มันร้อง
ใช่เขาไข่เบ้าลองดูดิมีไข่วิดูเขานอนดิครับ ดูดิไข่เขาอยู่ไหน
ไม่มีหรอก
เนี่ยบ้านเขาเนี่ย
ไข่นะจะอยู่ในบ้าน นี่นั่งเล่นกัน
ตรงนี้บรรยากาศดีมากครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นสะพานแก้วกัน ว่ะ โอ้มีตรงนี้วิวดีมากครับกังหันหมุนด้วย นี่ตรงนี้ก็เป็นสะพานที่ยื่นออกมานะครับเป็นจุดถ่ายรูป
ใช่
วิวดีงามมากครับผมโอ้ นี่ข้างๆแม่บีเขาจะมาดูสวนต้นกระบองเพชร หุยบีม
เหมือนบ้านเราเลย
<laughs> ลูกใหญ่มากเลยอะ
นี่ถ้าแม่ลงดินก็ใหญ่ขนาดนี้แหละ
ฮะ
แม่ปลูกในกระถาง
ดูฝั่งนี้ดิสวยเลย เต็มเลย
เขามีดอกด้วยนะ
เนี่ย
ของแม่ยังไม่เคยเห็นดอกเลย
ดอกเป็นอย่างนี้
อันนี้ถังเงินอันนี้คือต้นถังเงิน
เหรอ
ใช่
ต้นถังเงินนะ
น่าจะใช่นะคะจำไม่ผิด
แคตตัสช็อป นี่เขาขาย
ดูได้
เขาไปดูไหม
ก็เหมือนที่เรามีนะ
เนี่ย
เต็มเลย
แม่ปลูก ดอกสวยอะเหมือนหางลิงอะ
เหรอ เหมือนหางลิงจริงอะ
พันหางลิงเนี่ยไอ้เขาเก็บไว้
อ๋อ อันนี้เหมือนมากหางลิง
น่ารักอะ
สีน้ำตาล หลังนี้เท่ดูดิ
มันอดไม่ไหว
ถังทองล้วน เขามาเพาะไง เขามาเพาะเสร็จแล้วเขาก็กระจายออกไป
ถังทองกระหางลิง
นี่ไงกองทัพถังทอง
ถังทองกับหางลิง บ้านผีสิงบอกเพื่อนๆสิ ความรู้สึกเป็นไง
น่ากลัวอยู่แต่มองไม่เห็น
<laughs> มองไม่เห็นเพราะว่าอะไรครับ
บีม
เพราะว่าปิด
ปิดตา
บีมใส่หมวกแล้วก็ก้มหน้า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย